แฟนช่องสามช็อกอยู่ๆโผล่ช่องอื่น ช็อคแฟนช่องสาม พระเอกเรตติ้งอันดับหนึ่งโผล่ละครช่องอื่นไม่ทันตั้งตัว เป็นอะไรที่ทำฮือฮาไม่เบา หลังล่าสุดละครเรื่อง สามีเงินผ่อน โดยผู้จัดพี่ฉอดสายทิพย์ที่ผลิตป้อนให้กับช่องอมรินทร์ทีวี เปิดเผยภาพเวิร์กช็อปก่อนถ่ายทำที่ได้พระเอกนางเอกเคมีใหม่ อย่างไม้วริศ สิริสินธนะ อดีตพระเอกช่องสามที่เปิดตัวในฐานะนักแสดงอิสระครั้งแรก มาประกบคู่กับนางเอกบาร์บี้ ขวัญอุสามณีไวทยานนท์ งานนี้เล่นเอาแฟนช่องสามอดจะรู้สึกเสียดายไม่ได้ เพราะถึงกระแสจะไม่ได้เปรี้ยงป้างมากมาย แต่ผลงานละครสองเรื่องล่าสุดก่อนปิดฉากบ้านเก่านั้น ก็สร้างเรตติ้งให้ช่องสามได้ดีงาม โดยเฉพาะละครเรื่องเมียจำเป็นที่ประกบคู่กับพายลินลดา ที่ยังยืนหนึ่งเป็นละครหลังข่าวเรตติ้งสูงสุดของช่องสามไม่มีเรื่องไหนโค่นลงได้ อย่างไรก็ตามไม้วริศยังเหลือผลงานที่ถ่ายทำค้างอยู่กับบ้านเก่าอย่างภูตแม่น้ำโขง ประกบคู่อีกครั้งกับนางเอกคู่จิ้น อุ้มอิสยา แฟนๆรอติดตามให้กำลังใจหนุ่มไม้กันได้ สำหรับเรื่องสามีเงินผ่อน เคยสร้างเป็นละครมาแล้วหลายเวอร์ชั่น เป็นผลงานชื่อดังของนักเขียน กรุง ยอฉัตร หรือหลายคนอาจจะคุ้นชื่อเวอร์ชั่นล่าสุดในอีกชื่อ อย่างเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษทางช่องสาม แต่การกลับมาครั้งนี้ หยิบจับมาปรุงรสชาติใหม่ที่ทันสมัยขึ้น แซ่บถึงใจมากกว่าเดิม และโรแมนติกมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม.